จากกรมทะเบียนการค้าสู่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าที่มุ่งมั่นขับเคลื่อนนโยบายไปสู่ภาคปฏิบัติที่ชัดเจน สร้างสรรค์บทบาทการเป็นต้นสายปลายทางธุรกิจอย่างครบวงจร เพื่อสร้างนวัตกรรมการให้บริการภาครัฐ ทั้งการจดทะเบียนและข้อมูลธุรกิจที่ถูกต้องและรวดเร็ว รวมถึงเสริมสร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน การสร้างโอกาสทางการตลาดทั้งในและต่างประเทศ ให้แก่ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ตลอดจนผนึกกำลังร่วมกับหน่วยงานพันธมิตรทุกภาคส่วนในการสร้างธรรมาภิบาลธุรกิจ ดังวิสัยทัศน์ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้า มืออาชีพด้านบริการ สร้างธรรมาภิบาลและมาตรฐานธุรกิจไทย ธุรกิจค้าส่งค้าปลีกเป็นธุรกิจที่มีบทบาทสำคัญในการเชื่อมโยงและกระจายสินค้าจากผู้ผลิตสู่ผู้บริโภค ซึ่งเป็นกลไกที่ช่วยขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศโดยรวมตลอดจนเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของผู้คนจำนวนมากมาอย่างยาวนาน ปัจจุบันพบว่ามีธุรกิจค้าส่งค้าปลีกกระจายอยู่ทั่วประเทศประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านราย มีการจ้างงานกว่า สามจุดแปด ล้านคน โดยสามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจถึง หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาทต่อปีเลยทีเดียว อย่างไรก็ตาม ร้านค้าส่งค้าปลีกที่เราพบเห็นกันโดยทั่วไป มักดำเนินธุรกิจในลักษณะธุรกิจของครอบครัวอาศัยความคุ้นเคยและประสบการณ์เดิมๆในการตัดสินใจ รูปแบบร้านค้าเป็นไปตามความเคยชิน ไม่ได้คำนึงถึงความต้องการของผู้บริโภคมากนัก จากการแข่งขันที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นทั้งในและต่างประเทศ เทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทำให้พฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงไปด้วย ส่งผลกระทบทำให้ธุรกิจนี้ต้องเผชิญกับทั้งโอกาสและความท้าทายมากมาย ผู้ประกอบธุรกิจค้าส่งค้าปลีกจึงจำเป็นต้องปรับตัว พัฒนาธุรกิจของตนเองให้เข้มแข็ง สามารถแข่งขันและดำเนินธุรกิจต่อไปได้
ธุรกิจค้าส่งค้าปลีกมีความจำเป็นต้องปรับตัว เนื่องจากวิถีชีวิตของผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงไป ต้องการความสะดวกสบายเพิ่มขึ้น ตลอดจนเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว มีการเปิดเสรีการค้าในอาเซียน ซึ่งเพิ่มการแข่งขันมากขึ้น ธุรกิจต้องปรับตัวอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดการแข่งขันอย่างยั่งยืน กรมพัฒนาธุรกิจการค้าได้มีการส่งเสริมพัฒนาธุรกิจค้าส่งค้าปลีกอย่างต่อเนื่อง โดยพัฒนาเป็นระดับขั้นตามพื้นฐานของธุรกิจ คือขั้นที่หนึ่ง เสริมสร้างความรู้ด้านการบริหารจัดการ ขั้นที่สอง พัฒนามาตรฐานคุณภาพการบริหารจัดการ ขั้นที่สาม สร้างเครือข่ายธุรกิจค้าส่งค้าปลีกทั่วประเทศให้ครบวงจรห่วงโซ่อุปทาน ผลจากการพัฒนาธุรกิจค้าส่งค้าปลีกที่ผ่านมา จากการลงพื้นที่เยี่ยมร้านค้าดิฉันพบว่าผู้ประกอบการมีการปรับตัวมุ่งมั่นทุ่มเทในการพัฒนา ให้ร้านค้ามีระบบการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ เกิดการประหยัด มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกิจการและร้านค้าส่งค้าปลีก เกิดการรวมกลุ่มของธุรกิจอย่างเข้มแข็ง นอกจากนั้นกรมพัฒนาธุรกิจการค้าจะมุ่งมั่นพัฒนาธุรกิจค้าส่งค้าปลีกต่อไป ให้ครอบคลุมทั่วประเทศและเขตการค้าชายแดนทุกจังหวัดด้วยค่ะ
ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กรมพัฒนาธุรกิจการค้ามุ่งมั่นส่งเสริมพัฒนาธุรกิจค้าส่งค้าปลีกไทยมาอย่างต่อเนื่อง ถึงวันนี้มีร้านค้าส่งค้าปลีกที่ผ่านโครงการสร้างความเข้มแข็งธุรกิจค้าส่งค้าปลีกไทยแล้วกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน ราย มีร้านค้าส่งต้นแบบที่พร้อมเป็นแหล่งเรียนรู้และต้นแบบที่ดีกว่า หนึ่งร้อย รายทั่วประเทศ เพื่อให้การพัฒนาธุรกิจค้าส่งค้าปลีกไทยเป็นระบบอย่างต่อเนื่อง กรมพัฒนาธุรกิจการค้าได้ดำเนินการส่งเสริมพัฒนาธุรกิจเป็นขั้นเป็นตอน สอดคล้องกับความต้องการและความพร้อมของผู้ประกอบการแต่ละราย เริ่มจากสร้างองค์ความรู้ด้านการบริหารจัดการ โดยการสัมมนาให้ความรู้แก่ผู้ประกอบการทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ให้ธุรกิจมีความรู้ด้านการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ สามารถปรับตัวพร้อมรับการแข่งขันที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นทุกวัน เมื่อธุรกิจมีความพร้อม จะต่อยอดพัฒนายกระดับมาตรฐานคุณภาพการบริหารจัดการ โดยให้คำปรึกษาแนะนำเชิงลึก ณ สถานประกอบการจากผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านที่มากด้วยประสบการณ์ พร้อมจัดทำเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพธุรกิจค้าส่งค้าปลีก ให้เป็นเครื่องมือในการตรวจสอบคุณภาพการบริหารจัดการธุรกิจ ค้นหาจุดแข็ง จุดอ่อนที่แท้จริง เพื่อกำหนดทิศทางการพัฒนาได้อย่างตรงจุด สามารถพัฒนาและวางระบบการบริหารจัดการให้มีมาตรฐานคุณภาพเป็นที่ยอมรับ นอกจากนี้ยังพัฒนาเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการสินค้าคงคลังให้เกิดสมดุลทั้งกิจกรรมการซื้อ จัดเก็บ และขายสินค้า แก้ปัญหาวิกฤตสต็อกบวม ช่วยลดต้นทุนและเพิ่มรายได้ ซึ่งที่ผ่านมาสามารถช่วยให้ร้านค้าส่งค้าปลีกที่เข้าร่วมโครงการ ลดต้นทุนลงได้เฉลี่ย สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ และยอดขายเพิ่มขึ้นกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากความเข้มแข็งภายใน สู่การสร้างความเข้มแข็งระหว่างธุรกิจ กรมพัฒนาธุรกิจการค้าส่งเสริมให้เกิดการสร้างเครือข่ายระหว่างร้านค้าส่งและร้านค้าปลีกในพื้นที่ รวมถึงการเชื่อมโยงเครือข่ายกับธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวเนื่องในโซ่อุปทาน ให้เกิดพันธมิตรทางการค้าที่อยู่ร่วมกันได้อย่างเกื้อกูลและยุติธรรม สร้างเครือข่าย โดยพัฒนาร้านค้าส่งเป็นพี่เลี้ยงให้คำแนะนำ สนับสนุนการบริหารจัดการสินค้า การปรับปรุงภาพลักษณ์ร้านค้าปลีกเครือข่าย ให้สวย สะอาด สว่าง สะดวก สบาย ทันสมัย ตามหลัก ห้า ส ตลอดจนพัฒนาเป็นร้านค้าปลีกต้นแบบ ที่สามารถตอบสนองความต้องการ และสร้างความพึงพอใจแก่ผู้บริโภคได้อย่างสูงสุด จุดเริ่มต้นนี้เอง ก่อให้เกิดวัฒนธรรม พี่สอนน้อง เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การถ่ายทอดประสบการณ์ และการศึกษาดูงานซึ่งกันและกัน ระหว่างร้านค้าส่งค้าปลีก และธุรกิจอื่นๆ และเพื่อให้เกิดการพัฒนาศักยภาพด้านการตลาดอย่างครบวงจร กรมพัฒนาธุรกิจการค้าได้ส่งเสริมให้มีการเชื่อมโยงเครือข่ายธุรกิจ ระหว่างเครือข่ายธุรกิจค้าส่งค้าปลีก ผู้ผลิต ผู้แทนจำหน่าย และธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องในโซ่อุปทาน ให้เกิดความร่วมมือทางการค้า และจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายพร้อมกันทั่วประเทศมาอย่างต่อเนื่องทุกปี ภายใต้ชื่องาน ค้าส่งรวมใจ โชห่วยไทย คู่สังคม เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ และช่วยลดค่าครองชีพให้กับผู้บริโภค ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนา ความร่วมมือและช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ตลอดจนความมีน้ำใจของผู้ประกอบการค้าส่งค้าปลีกไทย สิ่งเหล่านี้กลายเป็นเสน่ห์และจุดแข็งที่สำคัญในการพัฒนาธุรกิจให้สามารถปรับตัวและยืนหยัดอยู่ได้
ตลอดระยะเวลา สิบ กว่าปีที่ผ่านมานะครับตลาดภาคค้าปลีกของบ้านเรา มีการแข่งขันกันค่อนข้างจะรุนแรงนะครับแล้วก็มีผู้ประกอบการรายใหม่ซึ่งเป็นรายใหญ่จากต่างประเทศเข้ามาเพราะนั้นผู้ประกอบการคนไทยเราเนี่ยจะอยู่แบบเดิมๆไม่ได้จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ อันดับแรกเลยการเปลี่ยนแปลงตรงนั้นก็ต้องหาความรู้นะครับ สิ่งที่ไม่รู้ก็ต้องไปหาแหล่งที่รู้นะครับโดยสมาคมเราก็ได้มีการร่วมมือ นะครับกับทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ในช่วง สิบ กว่าปีที่ผ่านมานะครับก็ได้นำพาสมาชิก เกือบทั้งประเทศนะครับมาร่วมพัฒนานะครับแล้วก็มาเปลี่ยนแปลงเรื่องของการบริหารจัดการด้านค้าปลีกให้มีความทันสมัยขึ้นแล้วก็สามารถที่จะ ต่อสู้นะครับแล้วก็รองรับการแข่งขันที่เกิดขึ้นได้นะครับ มีการพัฒนาการที่ดีขึ้น นะครับแล้วก็สามารถที่จะแข่งขันกับ ระบบในตลาดที่เปลี่ยนแปลงได้ อย่างดีขึ้นจากเดิมนะครับอันนี้เป็นผลที่เกิดจากความที่ผู้ประกอบการเอง และสมาคมเองนะครับมีความตระหนักรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงของตลาดนะครับว่าวันนี้เนี่ยโลกมันเปิดกว้างมากขึ้นสิ่งที่เจริญเข้ามา ความเปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนแปลงมานะครับเพราะนั้นผู้ประกอบการคนไทยเราไม่สามารถจะอยู่แบบเดิมได้โดยขาดการเปลี่ยนแปลง แล้วการเปลี่ยนแปลงนั้นจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงในระบบที่มีภูมิรู้ โดยมีผู้เชี่ยวชาญเข้ามาแนะนำนะครับซึ่งทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ก็ได้จัดให้มี ทีมงานหรือทางมหาลัยต่างๆเข้ามาช่วยเหลือในด้านของวิทยาการต่างๆเพื่อทำให้ผู้ประกอบการ ที่เข้าโครงการนะครับมีวิสัยทัศน์หรือมีความคิดมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่การพัฒนาที่ดีขึ้นอันเป็นผลทำให้ผลประกอบการต่างๆดีขึ้นแล้วก็รักษา สถานภาพทางการค้าอยู่ได้แล้วก็อยู่รอดด้วยครับ
ก็ตั้งแต่เริ่มโครงการกับ กรมพัฒนาธุรกิจการค้า มาประมาณ สี่ถึงห้า ปี ทางห้างได้พัฒนา เกี่ยวกับการลดต้นทุน ได้ผลมาก ในระบบ การสั่งซื้อ หรือระบบสต็อกที่ลดลง เดิมทีสต็อกเรา ไม่ได้ดูแล มันก็จะมีการโอเวอร์ มาก พอได้ได้ระบบนี้เข้ามา การลดต้นทุนเนี่ย ได้ผลดีมากเลย คือสต็อกเราก็น้อยลง แต่ว่ายอดขายเราก็ไม่ได้ ไม่ได้ หายไปไหนก็มีการเติบโตขึ้นเรื่อยๆ แล้ว การสั่งซื้ออะไรก็มันก็เข้าระบบ ไม่ต้องมาแบกภาระการหมุนเวียน การเงินอะไรต่างๆ มันก็ เข้าระบบมากขึ้น กรมพัฒนาธุรกิจการค้าของกระทรวงพาณิชย์ได้ ให้ให้ความร่วมมือติดต่อซัพพลายเออร์ มาร่วมมือกับทางทางร้านจัดกิจกรรมการขายส่งเสริมการขายทำให้ยอดขายดีขึ้น และทางทางห้างเองก็ได้มีเครือข่ายเชื่อมโยงไปถึงตามร้านค้าต่างอำเภอ ก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ได้ไปจัดกิจกรรมให้กับ ร้านค้าเครือข่าย ให้เขามียอดขาย เพิ่มขึ้น แล้วก็เขาจะได้กลับมา ซื้อเรากลับไปขายต่อ ตัวเลขหมุนเวียนร่วมมือกัน ยอดขายมันก็ดีขึ้น และซัพพลายเออร์ก็ให้ความสนับสนุนดี ในความร่วมมือกัน จากกระทรวงจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าที่ให้ความสำคัญกับ ร้านค้าย่อย ร้านค้าต่างจังหวัด
ผมคิดว่าร้านค้าส่งค้าปลีกนะครับของคนไทยเนี่ยได้เจอการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะครับ ในเรื่องของคู่แข่งขันจากต่างชาติ หรือแม้กระทั่งการพัฒนาการ จัดการต่างๆ เพื่อให้เราอยู่รอดนะครับ และในที่สุด คงไม่ได้หวังแค่อยู่รอดก็คือให้เจริญเติบโตสามารถแข่งขันได้นะครับ โชคดีที่ เป็นสมาชิกรายหนึ่งนะครับ ที่ได้ร่วมกับทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์นะครับ เข้าโครงการอบรม ต่างๆมากมายนะครับ อาทิโครงการลดต้นทุนลดสต็อกบวมนะครับ โครงการเชื่อมโยงธุรกิจการค้าปลีกค้าส่งนะครับ ซึ่งในแต่ละโครงการเนี่ย ได้มีการสอนนะครับหรือว่าอบรมพวกเราเนี่ยในธุรกิจด้านต่างๆมากมายนะครับในหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดเรียงหน้าร้านการทำเลที่ตั้งการค้านะครับทางด้านการเงินบุคลากรและที่สำคัญที่สุดก็คือสารสนเทศนะครับ ส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือผู้ประกอบการนะครับอยากจะฝากผู้ประกอบการทั้งหลายว่านอกจากจะทำให้ ตัวท่านเองเนี่ยอยู่รอดแล้วเนี่ยนะครับท่านควรที่จะมองผู้ประกอบการที่เป็นเพื่อนผู้ประกอบการด้วยกันนะครับ เพื่อที่เราจะได้มาเชื่อมโยงนะครับเป็นเครือข่ายทำให้เราแข็งแรงขึ้นเราไม่สามารถอยู่รอดได้โดยผู้ประกอบการคนเดียวนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น นอกจากการเข้าอบรมในโครงการต่างๆแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าหัวใจของผู้ประกอบการนะครับที่มีความมุ่งมั่นนะครับในการที่จะต้องการเปลี่ยนแปลงพัฒนาเพื่อให้มีการเจริญเติบโตสามารถแข่งขันและก็อยู่รอดและเติบโตอย่างยั่งยืนได้นะครับ
ได้รับคำแนะนำจาก กรมพัฒน์ก็มาพัฒนา กิจการก็ทำให้ลูกน้องมี ระดับลูกน้องมีความรู้อะไรมากขึ้นและสามารถปรับ แก้ไขกับสถานการณ์ได้ ก็หลังจากที่ได้กรมพัฒน์มาช่วยสนับสนุนนะครับก็ สามารถ ทำให้มีการพัฒนาธุรกิจในแง่ที่ดีขึ้นในแง่ข้อมูลข่าวสาร ในแง่ความสามารถของ ลูกน้องนะฮะทำให้ เข้าใจในเรื่องเนื้องานและ สามารถนำ ได้รับคำแนะนำนำโปรแกรมใหม่ๆมาใช้ทำให้ เกิดการพัฒนามากขึ้นครับ
เอ่อหลาย ๆ ปีที่ผ่านมานะคะ เมื่อเมื่อแต่ก่อนก็คือเป็นเป็นร้านค้าเป็นร้านค้าปลีกอะค่ะประจำก็จังหวัดสมุทรสาครอยู่ตั้งแต่แรก แล้วหลาย ๆ ปีที่ผ่านมานะคะ ได้เข้าร่วมโครงการกรมพัฒนาธุรกิจนะคะ ก็ได้พัฒนาหลาย ๆ ด้านขึ้นมานะคะ ไม่ว่าเรื่องของการจัดเรียงสินค้า แล้วก็การ จัดคลังสินค้า แบ่งแผนกที่ชัดเจนขึ้นนะคะทำให้ทำให้ภาพลักษณ์ร้านเนี่ยดูดีขึ้น แล้วก็การจัดหาสินค้าในแผนกคลังสินค้าก็เป็นระเบียบ แล้วก็จัดหาสินค้าได้ง่ายขึ้น คือเป็นประโยชน์ได้ได้หลาย ๆ ด้านเลยค่ะ แล้วทำให้การเติบโตนี้อย่างต่อเนื่อง ก็ลดสต็อกก็ได้เยอะนะคะ แล้วก็เพิ่มยอดขายที่ดีขึ้นมากเลยทำให้เราได้มีกำลังใจแล้วก็ได้ขยายกิจการเป็น เป็นสาขาเพิ่มเป็นสาขาที่สองนะคะ และสาขาที่สามต่อมานะคะ ก็หวังว่าจะขยายสาสาขาที่สี่ที่ห้าในอนาคตได้นะคะ
เรา เอ่อได้เข้าโครงการลด ลดต้นทุนของสต็อกสินค้าคงคลังนะคะ ซึ่งก็ได้รับผลเป็นอย่างดี ได้รับผลที่เป็นรูปธรรมนะคะ ในทีมงานเนี่ยสามารถทำให้สต็อกลดลงได้ มีความเข้าใจในด้านเกี่ยวกับการบริหารจัดการสินค้าคงคลัง แล้วก็ควบคุมการสั่งสินค้าได้ดีนะคะ จึงเป็นผลให้สต็อกลดลง แล้วก็มีการจัด โกดังมีการจัดที่สถานที่ที่ที่เป็นสต็อกสินค้าเนี่ยใหม่นะคะโดยจัดกลุ่มของ เอ่อผู้จัดจำหน่ายทำให้ดูแลและควบคุมได้ง่ายแล้วสต็อกสินค้าเนี่ยก็ลดลงมากเอ่อ ปัจจุบันนี้ไม่ถึงหนึ่งเท่านะคะหรือหรือหนึ่งเท่าหรือไม่ถึงหนึ่งเท่าเท่านั้นเองนะคะซึ่งเป็นเป็นการ ลดต้นทุนได้มากเป็นประโยชน์กับกิจการมากค่ะในปีต่อๆมาเนี่ยก็จะเป็นการการวางแผนเชิงกลยุทธ์ทำให้เด็กๆทีมงานเนี่ยนะคะสามารถมีเป้าหมายที่ชัดเจนการวางแผนที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นก็ทำให้สามารถบรรลุเป้าหมายได้ดีได้วิชาความรู้แล้วก็ยอดขายก็เติบโตไปด้วยเช่นกันค่ะ
เราได้เข้าร่วมโครงการกับทางกรมพัฒนาธุรกิจทั้งหมด สาม โครงการนะคะ โครงการแรกก็คือโครงการของการลดต้นทุน การลดต้นทุนทำให้ เป็นการลดสต็อกของทางห้างนะคะ ในในครั้งที่ทางกรมได้มาให้ความรู้ด้านการลดต้นทุนทำให้เราสามารถลดต้นทุนของทาง ธุรกิจทางสต็อกของเราเนี่ยนะคะได้ทั้งหมดประมาณ สิบกว่าล้านนะคะ ซึ่งซึ่งตอนนั้นก็ถือว่าเราประสบผลสำเร็จในการจัดคลังหรือโลจิสติกนะคะ ในเรื่องที่สองก็คือเรื่องของ การเชื่อมโยงเครือข่ายนะคะ การเชื่อมโยงเครือข่ายนี้ทำให้ เราได้ไปช่วยเหลือร้านค้าในเครือข่ายของเราให้เข้ามาซื้อสินค้าของเราได้มากขึ้น และในขณะเดียวกันเขาก็ได้สินค้าที่ราคาพิเศษ แล้ว ร้านค้าเหล่านี้ได้รับความรู้จากทางกรมพัฒนาธุรกิจในการที่จะพัฒนาธุรกิจของเขา และในขณะเดียวกันเราก็ได้ไปจัดเรียงสินค้าของร้านค้าเหล่านี้นะคะทำให้ร้านค้ามีความสวยงาม สร้างยอดขายให้มากขึ้น แล้วก็ เข้าไปช่วยดูแลในเรื่องของของเสียของร้านค้าเหล่านั้นด้วยนะคะ โครงการเกณฑ์คุณภาพนะ ซึ่งเกณฑ์คุณภาพนี้ทั้งหมดมีทั้งหมด เก้า เกณฑ์ แต่เราเลือก สอง เกณฑ์ คือเกณฑ์ด้านการตลาดและเกณฑ์ด้านการ พัฒนาบุคลากรนะคะ ทั้งสองเกณฑ์โดยเฉพาะด้านของการพัฒนาบุคลากรเนี่ยนะคะทำให้บุคลากรของเรานะมีความรู้ความสามารถมากขึ้น เข้าใจในระบบงานที่เป็นระบบเป็นสากลมากขึ้นนะคะ ใน เรื่องของด้านการตลาดนะคะทำให้เราสามารถที่มีกิจกรรมจัดการตลาดจัดโปรโมชั่น มีการวางแผนปีนะคะทำให้ ห้างของเราเนี่ยมีกิจกรรมต่อเนื่องตลอดทั้งปีเป็นการสร้างยอดขาย แล้วก็ทำให้ลูกค้าพึงพอใจค่ะ
ร่วมโครงการก็ทำให้เราหันมามองเรื่องของต้นทุนว่าการที่เราเก็บสต็อกเยอะๆเนี่ยมันไม่ได้คุ้มกับค่าใช้จ่ายที่เราจะเก็บ ก็ทำให้เราปรับปรุงพัฒนาแล้วก็เรื่องของการจัดเรียงจัดเก็บ ก็ทำให้คลังสต็อกสินค้าของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงสุด ค่ะ ในปีต่อมาเราก็มีโอกาสได้เข้าร่วมเกณฑ์คุณภาพกับทางกรมอีกครั้งหนึ่งก็ถือเป็นโครงการที่ดีมาก เราก็เอาเกณฑ์คุณภาพนี้มาปรับปรุงองค์กรภายในของเรา ก็คือมีเรื่องของการจัดโครงสร้างผังองค์กรของเราเนี่ยให้มันถูกสัดส่วนแล้วก็เป็นเป็นไปในทิศทางที่การประสานงานที่ดีขึ้น มีการ ใช้ เรียกเรียกว่าเป็นบุคลากรของเราเนี่ยให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะกิจกรรมที่ดีอีกกิจกรรมหนึ่งเหมือนกันก็คือเราได้เข้าโครงการเชื่อมโยงก็คือมีร้านค้าเครือข่ายในจังหวัดระยองนะคะก็คือเราได้มีลงไปพัฒนาร้านค้าย่อย มีการจัดร้านแล้วก็มีร่วมทั้งการให้ความรู้กับทางร้านค้าย่อยให้สะดวกสะอาดสว่างนะคะก็ร้านค้าแต่ก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันก็คือลูกค้าทั้งลูกค้าย่อยแล้วก็ลูกค้าเราเองเนี่ยก็มีผลตอบรับที่ดีขึ้นคือลูกค้าก็รู้สึก happy ในการที่จะมีกิจกรรมร่วมกับเรา เราก็ทำกิจกรรมต่อเนื่องให้กับลูกค้าอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
เราได้ความรู้มาพัฒนาองค์กรของเราอย่างมากมายนะครับ รวมทั้งการ เปลี่ยนทัศนคติที่มีต่อการทำธุรกิจนะครับ เพื่อให้สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันนั้น มีความ เป็นจริงและสามารถทำได้ อย่างยิ่งนะครับ ได้นำองค์ความรู้ต่างๆ ตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่ทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ได้ให้โอกาสกับเราในการร่วมมือร่วมใจนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่แล้วก็อาจารย์ที่ปรึกษาของกระทรวงนะครับ ได้เข้ามาของกรมนะครับ ได้เข้ามา ทำงานกับพวกเราอย่างจริงจังนะครับ อยู่หน้างานของเราอย่างจริงจังนะครับ เป็น on the job training ซึ่งสร้างองค์ความรู้ให้กับผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการไทยอย่างพวกเรานะครับ ได้ทัศนคติที่ถูกต้อง ได้ความรู้ที่สามารถเข้ามาปรับใช้ในการทำธุรกิจประจำวันได้ ทำให้เรารู้สถานะรู้ข้อมูล รู้ความเป็นไปในการประกอบธุรกิจของบริษัทของเรานะครับ และเราเชื่อว่าผู้ประกอบการไทยทั่วประเทศนั้น ต่างตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องนี้ แล้วก็รู้สึกยินดีนะครับ ที่ว่าทางกรมนั้นได้ให้โอกาสพวกเราได้เข้ามาร่วมมือร่วมใจกับทางกรม และได้ ตัว รับทราบข้อมูลในเรื่องของการรู้สถานะของการประกอบการของเรานะครับ อยากให้กรมพัฒนาธุรกิจการค้าได้ดำเนินการลักษณะเช่นนี้ต่อไปให้กับผู้ประกอบการอื่น อื่นๆที่ยังไม่ได้รับโอกาสต่อไปนะครับเพื่อที่เขาจะได้องค์ความรู้เพื่อที่เขาจะได้เทคนิคเพื่อที่เขาจะได้เครื่องมือและก็การเตรียมบุคลากรของเขาให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจที่จะมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ปี สองห้าห้าแปด เป็นต้นไป
ทางทางผมอ่ะกับทางกรมเนี่ยได้ร่วมกิจการร่วมร่วมกิจกรรมกันมาเนี่ย ถือว่าเป็นรุ่นแรกๆนะครับประมาณประมาณน่าจะ แปดเก้า ปีขึ้นมาแล้วก็เริ่มต้นจากโครงการ โครงการ ลดต้นทุน ลดต้นทุนลดสต็อกนะครับทำยังไงให้สินค้าสต็อกเราไม่บวมนะครับ พอหลังจากที่เราพัฒนาธุรกิจเขาแล้วทางกรมช่วยเราพัฒนาธุรกิจของ Big Cat แล้ว แล้วก็เป็นโครงการที่สองโครงการใหญ่ๆนะก็เป็นโครงการเกี่ยวกับเชื่อมโยงเครือข่ายเชื่อมโยงเครือข่ายก็หมายถึงว่าเราไปหาร้านค้าย่อย ที่ร้านค้าที่เป็นลูกค้าเรา แล้วก็ไปรับสมัครเป็นสมาชิกแล้วก็เข้าไปดูแลเข้าไปให้ความรู้ให้ไปเข้าไปปรับปรุงร้านค้าเขา ก็ได้ทำมาที่ผ่านมาก็ทำไปประมาณร้อยกว่าร้านค้า นะครับก็ทาง Big Cat เนี่ยได้ตั้งทีมเขาเรียกว่าทีม แผนกลูกค้าสำคัญ นะครับตั้งชื่อตั้งชื่อเป็นลูกค้าสำคัญแผนกนี้เนี่ยจะเป็นมีหน้าที่ที่วิ่งไปหาร้านค้าที่มีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไป ไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับร้านที่เป็นร้านเก่าๆโชห่วยที่ว่าเราโชว์ไม่สวยเนี่ย เราก็เลยบอกว่าทั้งนั้นเริ่มจัดร้านกันใหม่ โดยเราคัดเลือกจากร้านค้าที่เขาอยากจะปรับปรุง ปรับปรุงพัฒนาร้านค้าก็เลือกคนรุ่นใหม่นิดหนึ่งเข้าไปก็ไม่ได้มีต้นทุนอะไรก็หมายถึงว่าเรามีทีมงานเข้าไปช่วยเหลือให้ความรู้สินค้าอะไรที่มันเก่ามากนักก็ ก็ให้ให้ให้เขาเปลี่ยนแปลงสินค้าควรจะไม่มีต้องดูวันหมดอายุต้องมีราคาติดให้มันถูกต้องจัดร้านค้าให้มันทันสมัยเพื่อจะสู้กับสู้กับกลุ่มมินิมาร์ทหรือว่าอะไรที่เปิดขึ้นมาเยอะๆได้ถ้าเกิดคุณพัฒนาตัวเองต่อเนื่องนะคุณก็อยู่ได้ เหมือนกันของผมทุกวันนี้ก็อยู่ได้ อยู่ได้หมายถึงว่าเรามีการพัฒนาต่อเนื่องแต่ขออย่าหยุดพัฒนาแล้วกัน
ตลอด สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ทางบริษัทศรีสมัยค้าส่งเนี่ยได้มีโอกาสร่วมกับทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยในการที่จะพยายามที่จะปรับปรุงระบบแล้วก็วิธีการทำงานขึ้นมาเนี่ยซึ่งระบบการทำงานที่ผ่านมาตลอด สอง ปีเนี่ยมีการ พัฒนาออกมาในลักษณะที่ดีขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าในลักษณะของการบริหารสินค้าคงคลังเองหรือระบบการบริหาร ภายในองค์กรของเราเองเนี่ยมีลักษณะที่ดีขึ้นมากๆนะครับรวมถึงลักษณะของการเชื่อมโยงเครือข่ายของร้านค้าปลีกเนี่ยทำให้ร้านค้าปลีกอยู่ในพื้นที่เนี่ยได้รับผลประโยชน์ร่วมกันแล้วก็มีความเข้มแข็งมากขึ้นเรื่อยๆก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าในพื้นที่ของ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยก็คือจังหวัดยะลาปัตตานีแล้วก็นราธิวาสเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงซึ่งก่อให้เกิดความยากลำบากในการทำงานในการดำเนินธุรกิจเป็นอย่างมากซึ่งตอนตอนนี้เนี่ยในตลอดระยะเวลาสองปีที่ผ่านมาทางห้างทางบริษัทศรีสมัยค้าส่งเนี่ยครับได้โอกาสจากทางกรมพัฒนาธุรกิจเนี่ยได้มีการช่วยเหลือตลอดระยะเวลาซึ่ง ความการได้รับความช่วยเหลือตรงนี้เนี่ยทางบริษัทศรีสมัยค้าส่งเนี่ยก็ได้แบ่งปันไปยังตรงส่วนของร้านค้าปลีกที่อยู่ในพื้นที่ด้วยจะแบ่งปันความรู้แล้วก็มีการช่วยเหลือของผู้ประกอบการในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยให้ มีการพัฒนาตัวเองมีการปรับตัวให้มีการดำเนินธุรกิจที่ดีขึ้นแล้วก็เพื่อให้ ร้านค้าปลีกเนี่ยสามารถที่จะดำเนินธุรกิจต่อไปได้ในสภาวะการแข่งขันที่สูงแบบนี้นะครับซึ่งทางบริษัทก็ยังไม่ได้หยุดอยู่เพียงเท่านี้ก็ยังมีทางบริษัทเนี่ยพยายามที่จะ พัฒนาขีดความสามารถของร้านค้าปลีกเครือข่ายที่อยู่ภายในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยให้สามารถทัดเทียมสู้กับทางร้านค้าปลีกต่างชาติได้ครับ
ทางร้านนี่ก็เป็นหนึ่งในร้านที่ร่วมกิจกรรมกับทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้าในในรุ่นแรกๆเลย ตั้งแต่ประมาณก็รวมๆจะสิบปีเนี่ยนะคะค่ะก็ คือเราร่วมตั้งแต่โครงการคือลดต้นทุนครั้งแรกลดต้นทุนโลจิสติกนะคะ ในครั้งนั้นเราก็ได้อะไรเยอะให้เรามีการ จัดสินค้าให้เป็นระบบระเบียบรู้จักการจัดสต็อกสินค้าให้พอเหมาะกับยอดขายซึ่งตรงนี้จะลดต้นทุนเราได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ทำให้เรามีการต่อรองกับทางซัพพลายเออร์แล้วก็วางแผนที่จะสั่งสินค้าโดยไม่ทำให้เกิดปัญหา กับสต็อกในร้านค้าเราไม่ทำให้สต็อกบวมนะคะ เกณฑ์คุณภาพที่ได้เนี่ยทำให้เราทำงานอย่างเป็นระบบมากขึ้นนะคะและทำให้บุคลากรในองค์กรของเราเนี่ยจากการ ทุกครั้งเนี่ยส่วนใหญ่ผู้บริหารจะเป็นผู้ออกความคิดเห็นอย่างเดียวทำคนเดียว ปัจจุบันหลังจากที่มีเกณฑ์คุณภาพและมีการฝึกบุคลากรของเราทำให้บุคลากรเรารู้สึกรู้จักการทำงาน กันเป็นกลุ่มเป็นทีมคิดกันเองโต้แย้งกันได้มีการประชุมและมีการทำงานอย่างเป็นระบบคือมีการวางแผนล่วงหน้า มีการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี นะคะในส่วนตรงนี้ก็ทำให้ยอดขายของเราส่วนที่ยอดขายเพิ่มขึ้นแน่นอนแล้วในการเสริมการเชื่อมโยงเครือข่ายตรงนี้เราก็จะได้ในส่วนของร้านค้าเครือข่ายซึ่งเป็นพันธมิตรกับเรา แต่ในแง่ความรู้สึกของเราเรารู้สึกว่า เราได้เมื่อเราได้ความรู้ได้ร่วมกิจกรรมของทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้าแล้ว มันทำให้เราได้ แชร์ส่วนที่เราได้รู้ได้เห็นไปในสังคมบ้านเรานะคะ ทำให้ร้านค้าที่ต้องการความช่วยเหลือหรือต้องการคำแนะนำสามารถเราสามารถที่จะไปช่วยให้คำแนะนำกับเขาทำให้เรารู้สึกว่าเออ เรา ยังทำประโยชน์ให้แก่สังคมของเราได้บ้างนะคะการทำงานให้เป็นระบบระเบียบขึ้นเนี่ย ส่วนที่ได้ก็คือเจเนอเรชันที่สองคือรุ่นลูกเราเถ้าแก่น้อยนะคะส่วนนี้เขาก็จะเริ่มยอมรับที่จะมาสืบทอด กิจการของเรา เป็นเพราะสาเหตุจากตรงนี้ค่ะการทำงานที่เป็นระบบมีการจัดวางแผนการทำงานที่ดีขึ้น เด็กก็เลยยอมสืบทอดเพราะฉะนั้นส่วนตรงนี้นะคะดิฉันขอปรบมือดังๆให้กับทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้าที่มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่องให้พวกเราทำให้พวกเราได้อยู่มาถึงวันนี้
ความสำเร็จดังกล่าวเกิดจากความร่วมมืออย่างดีจากพันธมิตรทุกภาคส่วน ทั้งสมาคมการค้าส่งปลีกไทย ผู้ผลิตผู้แทนจำหน่าย ร้านค้าส่งค้าปลีก สถาบันการเงิน ตลอดจนที่ปรึกษาและผู้เชี่ยวชาญ ในการพัฒนาส่งเสริมธุรกิจค้าส่งค้าปลีก ในบทบาทของตนเองให้เกิดการพัฒนาทุกมิติ ในโอกาสนี้ดิฉันขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่มุ่งมั่นตั้งใจ ร่วมกันพัฒนาธุรกิจค้าส่งค้าปลีกอย่างต่อเนื่อง และฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะร่วมมือกันตลอดไป เพื่อพัฒนาธุรกิจค้าส่งค้าปลีกของไทยให้เข้มแข็ง และมีการเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนตลอดไป
กรมพัฒนาธุรกิจการค้าพร้อมจะยืนหยัดและมุ่งมั่นส่งเสริมพัฒนาธุรกิจค้าส่งค้าปลีกไทยอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ธุรกิจมีมาตรฐานคุณภาพ เข้มแข็ง แข่งขันได้ และเติบโตอย่างยั่งยืน